ทริปนี้เราไปไหนกันคะ
บางแส
บางแส
น
น ไปแล้วค่ะ go go ฟัก
ทับทิมกินอะไร
แวะซื้อแมคโดนัลล์ก่อนนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินไหม
ฮะ ซื้ออะไร ซื้อแม็กเหรอ
ดูก่อนถ้าคิวเยอะก็ไม่รอ
โอเค ไปป๊อกกินเฟรนช์ฟรายไหม โอ้โห ป๊อกขึ้นมานี่มาป๊อกมา มาเร็ว รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อิ่มแน่
ไหนดูสินี่ยังไม่ไปไหนเลยนะ
เออ
นี่ยังไม่ถึ
ยังไม่ถึงไหนเลย
งหาดเลยนะ
ไม่ต้องไปคาเฟ่แล้วมั้งเนี่ย
ฉันจะอิ่มแล้วเนี่ย ดูดิสั่งอะไรมาเนี่ยเฟรนช์ฟรายอ่ะอยากกินเฟรนช์ฟราย
ใช่เราอยากกินเฟรนช์ฟรายสั่งแฮมเบอร์เกอร์มาสองอันนักเก็ตให้ป๊อกกี้
โอ้โห ป๊อกกี้ ป๊อกกี้ฟันหลุดอยู่ป๊อกกี้ป๊อกกี้หนูได้กินนักเก็ตนะลูกนี่ กี้ กี้หันมาสนใจนักเก็ตหน่อยลูก นักเก็ต
ไปขี้
พี่ไปไหนวะ
นางหนีไปเข้าห้องน้ำป่ะ
พี่ไปไหนป๊อกกี้แอบไปขี้แน่เลย ฮะ
โทรชนกันวุ่นวายแล้วโทรชนกัน
เอาปะ เอาปะ นักเก็ต อิ่มแล้วจ้า นอนสบายยาว
อยากรู้ว่าตอนไปนั่งเรือเดียถ่ายตอนไหน
อิ่มยังนี่
หิว
หิวเหรอ
ใช่
บางแสนจ้า ถนนข้าวหลาม
อันนี้เรากำลังข้าม ไปตลาดตรงนี้
ไป
ชื่อว่าตลาด
ชื่อว่าตลาดโตชิน
โตชิน
โตชิน มา อุ้ยน่ารักนะ ทับทิมเราจะเข้าญี่ปุ่นกันแล้วนะเซมาเต
<laughs> อืม speak Japanese นะ ร้านเยอะเนี่ย
เนี่ยนะถ่ายรูป
เออไม่มีคนเนี่ยทีมถ่ายรูป
อ่ะป๊อกกี้ถ่ายรูปกัน
อืม
เอ้ยนี่แดดไม่ร้อนด้วยเนี่ย
เนาะ คือร้านข้างในน่ารักแล้ว
เออใช่ร้านข้างในน่ารักดี
มีมุมถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยนี่
<laughs> ไป นี่ตัวเองถ่ายเขาหน้าร้านนี้ ป๊อกยิ้มแล้ว นี่ ดูดิ มุมสวย เขาตกแต่งดีนะคะ ดูแบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก ร้านน่ารักทุกร้านเลย ฮะ น่ารักทุกร้านเลยป๊อกกี้
มีรถไฟอยู่ข้างบนด้วย ใช่ไหม
นั่นนะเป็นสถานีเห็นไหม
ตู้สีเขียวไง เลยลงมานะจะได้ถ่ายรูปให้
<laughs> ขึ้นไปแล้วเหรอ ขึ้นไปแล้วเหรอ อพิม ไปเร็ว ขึ้นเร็ว
ขึ้นไป
ดูดิทับทิมจะโผล่มาแล้ว
นางจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องไหม <laughs> บายบายเร็ว เกมอ่ะ
ขึ้นมาบน รถไฟ JR ก็คือเราจะซื้อเครื่องดื่มหรือของหวานก็ได้หนึ่งคน คนหนึ่งก็ต้องซื้อออเดอร์จะเป็นน้ำหรือขนมก็ได้ ข้างล่าง เข้าไป อยู่บนนี้ในนี้ก็เย็นดี
อยู่ในรถทัวร์ที่เป็นร้านกาแฟ
โอ้ไหนดูสิ นี่อันนี้คือ มัทฉะ
ได้ค่ะ
กำลังเก็บตังค์เก็บตังค์ <laughs> นี่ก็ด้านนอกรถ มีชานชาลานี่ให้นั่งรอ อยู่รางรถไฟ ทุกคนดูฟ้า มันครึ้มมาอีกแล้ว
นี่ซื้อมาจากร้านรถไฟ ร้านรถไฟนะคะ1คนต่อ1ออเดอร์มา5คนต้อง5ออเดอร์นะจ๊ะ ขึ้นไปถ่าย
เด็กเข้าฟรี
ด้วยกันไม่ได้นะ น้องทับทิมเข้าฟรีเหรอ
เด็กไม่ต้องซื้อ อันนี้120 ของอีก90
ป๊อกไม่ได้เข้านะป๊อกเข้าฟรีเปล่า
ถ้าฟรีนะถ้าเด็กซื้อ
มา ซอยน่ารักแบบทำน่ารัก
ร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วก็น่ากินทุกร้านเลย เลยเลือกไม่ถูกว่าจะกินร้านไหนดี
อ่ะค่ะ เออ
มีทั้ง
มันแบบว่า
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เออ มันสวย
ขนมน้ำโอ้พร้อม
เจมันสวยทุกร้านเลยนะ
ใช่เขาแต่งแบบ
เขาทำดี ไปไหนไป อืม ไป นี่ร้านอะไร ร้านซูชิเหรอ หน้าตัวเองหอยก็มีนะ
มีหมดครบเลยส้มตำก็มี
ส้มตำ ไอศกรีมน่ารักเชียว
เออ
อืม ชินจัง <laughs> นี่อันนี้แบบพวกบาร์บีคิว
อืม
อันนี้อ่ะ นี่ร้านน้ำนี่ตัวเอง Slurpee นี่ไงหอยที่เขาบอกตัวเอง
เออ
อยากกินเออ Slurpee ก็ได้นะ
เบียร์ถ้ารวมแก้วน้ำ89 บาท
แล้วแต่ แล้วแก้วปกติไปนแบบไหนอ่ะ อ๋อ เอาปกติก็ได้เกม
ซอสจะผลข้างหน้า
แล้วหนูอยากกินสีฟ้าใช่ไหม
สองสี่เลยเหรอ ท้องเสียหรือเปล่าเนี่ย
เกมยัง หยิบสองหลอดสองสีหยิบมาสองสีแก้วสีเหลือง หลอดสีเหลืองของน้ำพิมพ์สีม่วง โอเค
ป่า
นั่งกินกันแบบนี้
ไหนลอง
นี่
มึงถ่ายรูปเยอะเนาะ
ใช่
โซนตรงนี้ก็เป็นแบบร้านนั่งกิน
หน้านะ
ซื้อของมานั่งกินตรงนี้ได้ วันนี้เรามาอากาศดี ฝนทำท่าจะตกแต่ยังไม่ตก <laughs> แต่เริ่มครึมๆละ
ใช่มัน เมฆมันเยอะแต่ทำให้แสงแดดอะไม่ลงมาตรงนี้มาก
เออ เฮ้ ป๊อกกี้ครับ เออเหอะ อ่ะแล้วพิมพ์หนูเข็นป๊อกกี้มา มา มีคนยืมขอเข็นน้องหมา ยืมเข็นป๊อกไปถ่ายรูป ตัวเองป๊อกกี้มันนั่งงงๆแล้วนะ เออ เออ ป๊อก
ต้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วปอก
มีคนขอป๊อกกี้ไปถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
พรีเซนเตอร์อาหารแมว
ป๊อกกี้ไปไหนมา
ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ป๊อกกี้หนูไปเที่ยวไหนมาลูก ฮะ หนูไปเที่ยวไหนมาไปวนมาหนึ่งรอบ
ป๊อกกี้เป็นพรีเซนเตอร์มาแล้ว
ป๊อกกี้ไปวนมาหนึ่งรอบ ฮะเขาขอเข็นป๊อกกี้ไปถ่ายรูปวนหนึ่งรอบ ตัวเองไม่เก็บค่าเช่าด้วยเหรอ ไม่เก็บค่าเช่าน้องป๊อกด้วยเหรอ ห้องน้ำที่ตัวเองถามว่าคนเขาหายเข้าไปไหนกันน่ะ เขาไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เราก็นึกว่าร้านอะไรตอนแรกอะ
หายเข้าไปไหนกัน
นั่น ขวางทางเขา แต่เราวนไปดูข้างหน้า
ไป ไหนทับทิมอร่อยไหม อร่อยมากไอติมอ่ะอร่อยหมดแหละ
เดี๋ยวมันจะละลายหนู
เหมือนฝนจะมา
มันมีร้านตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฝนจะมาไหมเนี่ย โอ้ยนี่มีตู้ตุ๊กตาด้วยนะอยากลองเปล่า
กดให้ด้วยค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย
ไม่น่าจะตก
จะหนีบเดียประตู ไม่มีใครกดให้เดียเลย
ไอ้ตัวเนี้ย
ตู้ตุ๊กตาเหรอ
ตัวนี้เนี่ย
อ่ะเอาไป100
หนีบให้มันได้ก่อนเถอะ หนูอยากได้ตัวนี้หนูอยากได้ตัวนี้เนี่ย
อุ้ยอันนี้ก็อยาก
โอ้
เอาคนละ ไปแบ่งไปแบ่งไป
คนละกี่เหรียญ
คนละ2 เหรียญ
คนละ2 เหรียญ
เออเล่นได้ทีละเหรียญ
เล่นเราจะคือเรื่องอยากเล่นหมีแดง
หนูกินอันนี้ให้หนูให้หมดก่อนถ้ากิน ให้หมดก่อน120
เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมีความตื่นเต้น
3 2มันต้องกดนับ ปะวะทีม
โอเค โอเวอร์มาก โอ๊ยแสบแก้วหูมาก
ป้าฝากหน่อยนะ
อ่ะป๊อกฝากหน่อยนะป๊อก
ป้าฝากหน่อย
เมื่อกี้ทีม2 เหรียญนะ
ทีมต้องรอให้เวลาหมดใช่ไหม แล้วต้องกดรับไหม ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดเลย
จ้า เอาเร็วไม่กดเหรอ
ดูระดับเทพ อุ้ยมันก็งับแรง สีชมพูนะเดี๋ยวมาอยู่กับเรานะ 9
ทำไมไม่ต้องกดอ่ะ
เมื่อกี้ทีมก็ไม่กดเลย
หรอปล่อย
ให้มันแบบว่าอัตโนมัติแล้วมันก็ได้เลย
หรอ ปล่อยให้มันงับเองอะนะ
เราว่าเราใช้กด
ไม่มีดวง ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวน้องเหลืองน้องเหลืองนะ
กดเลย
อยากทำอะไรทำ
มันไม่งับเลยอ่ะ ทำไมเขาไม่งับ
เฉย
ช็อตเมื่อกี้ที่ได้เนี่ยถ่ายไว้พอดีเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยคลิปอุ้ยอุ้ย มีลุ้น
ทำตามสูตรเลยนะทำสูตรอยู่ทำตามสูตร เอาละครับ ช็อก ทุกคนกำลัง กินเลย กิน ไหนโชว์ผลงานนี้100ถึงหาดแล้วทุกคนฝนตกพอดี
ฝนตกอีกแล้วจ้า
ไป
ฝนนี่มากับเราจริงฝนจะมากับไอ้ป๊อกทุกรอบ
ก็เดี๋ยวเราไปดูลาดราวก่อน
ว่าเราจะนั่งตรงไหน
เพราะว่า
อากาศดีไม่ร้อนแต่ เดี๋ยวว่าฝนอยู่แล้วนะมันลงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
มันอาจจะมาตกอ่ะ
ดูเชิงก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเรานั่งปุ๊บแล้วฝนลง
แต่ลมเริ่มแรงแล้วเดี๋ยวดูก่อน ทีม ว่าฝนมันจะตกแรง
กลัวฝนลงไง เผื่อเราได้เก้าอี้แล้วฝนลง ป๊อกครับป๊อก เย่ จิกกี้ นะ เรามีเสือ
พี่เดียวบอกทีม
อุ๊ยสวยอ่ะสวย เอาปุ๊บยัง
เนี่ยถ่ายโทรศัพท์เดีย ลมอย่างแรงอ่ะ
หนูไปแล้วนะ
อ่าฮะ วุ่นวายมาก
วุ่นวายทัวร์
ดูวุ่นวายมาก
วุ่นวายกว่าฝนฟ้าเนี่ยเหี้ย
ไปไหนมาไหนก็มีแต่ฝนจะตก ฟ้าฝนจะตก
อ่ะแต่งตัวให้หมาก่อน มาจ่องก่อน
มาจองมาจอง หมา งง เอาหูมา เอาหูมา หูหมาอยู่ไหน ไหนน้องหมา น้องป๊อกหันมาหามามีก่อนเร็ว อุ้ยหล่อน่ารักจังเลยนั่งลง
ไหน
หนุ่มแมคโดนัลล์ หนุ่มเฟรนช์ฟราย
ทำงานแม็กนะเว้ยเออต้องเปิดอย่างนี้อุ้ยน่ารักจังเลย
ทำงานแม่ น่ารัก
เอ้ย <laughs> นั่งชมวิวทะเลลูก
ง่วงนอนมาก
จะล่ามมันไว้กับนี้ปะล่ะรถมันเนี่ยคือให้มันเดินได้อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นอิสระหน่อย
อิสระเสรี
อยากเดินไปไหนก็เดิน
อิสระเสรีไป
ใช่ไหมครับ
ไอที่แมวคอกมาได้ไงเข้าไปอยู่ในคอกเหมือนเดิมแต่มันอยากอยู่ข้างนอก
<laughs> เออเนี่ยถ้าจะล่ามก็ล่ามแค่นี้พอแต่ไม่ต้อง
นี่ใส่แขนเดียเนี่ย
โอเค
หนูจะไปไหนหนูเอาหมามีไปด้วยนะ <laughs> หมาของฉัน
ฟันเหลือข้างเดียว
เพราะว่าเขาเป็นหมาขี้กลัวมาก กลัวไปหมดทุกอย่าง
อืม
กลัวทุกสิ่ง
โอเค
เอากินน้ำเดินเหนื่อยกินน้ำ โอ้รู้เรื่องนะไอเนี่ย
อืม
อุ้ย
มีทราย
เดี๋ยว ทรายมาจากปากมันนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้หิวครับหิว อืม
ทรายมาจากปากตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่งั้นเราต้องเช็ด เดี๋ยวทิชชู่เปียกเช็ด มาเที่ยวมันก็ต้องแบบอย่างเงี้ยละป๊อก
อืม สมบุกสมบันนะปอกนะ
สมบูรณ์สมบัน สมบูรณ์สมบัน
<laughs> ร่างกายขาดน้ำ ก้อนนี้เดี๋ยวก็พัดไปละ ก้อนนี้ทุกคน
อ้าวเป็นไร
อ่ะ
หมาเพิ่งเคี้ยวหลุดค่ะ พาหมามาฮิวใจ หมาเคี้ยวหลุดไป
เหลือเคี้ยว
ฮะเคี้ยวเพิ่งหลุด พาหมามาทำใจ
อื
นะ
ม
มาปลอบใจ
<laughs> เหลืออันเดียว
<laughs>
ต้องลากกลับ ถึงจะยอมหยุด ไปลากไปห้องอาบน้ำเลย วันนี้แดดเบาเพราะว่าฝนกำลังจะมา
อย่ามานะฝนปล่อยให้เรากินก่อนแล้วค่อยมา
<laughs> แลกกัน ฝนเขาตั้งท่าอยู่แต่ยังไม่ได้ลง
นี่ ที่เขาก็ปิดกินร้านขาย
อืม ร้านขายของเต็มเลย
แต่ของก็ยังขายเยอะอยู่นะ
ใช
ขอ่งขายเต็มเลยเนี่ยดูดิ
ของขายเยอะมาก
ของขายเยอะ
อยากกินอะไรบอก
มานี่ฉันอยากกินไก่เหลืองอย่างเดียวจ้ะ
จ๋า
ป๊อกกี้ป๊อกกี้ก็จะกินไก่เหลือง
ใช่
เฮ้ย นี่อ่ะขายแบบโอ้ขาย
ข้าวเหนียวสองอ่ะ
ข้าวเหนียวสอง ไก่เหลืองบางแสน มาบางแสนต้องกินไก่เหลืองนะจ๊ะ เพราะว่าอร่อยมาก <laughs> ไม่รู้ดิ
อีกสักพักนะ
จะตกไหมฝน ไป แล้วก็สั่งส้มตำจ้า นี่สั่งแล้วก็ได้โต๊ะกับเสื่อ เอาไปปูกิน เอาไปวางก็ได้ตัวเองแล้วเราค่อยมาสั่งอีก ทีละอย่าง เพราะว่าตอนนี้เราสัมภาระเยอะมาก มีน้องก๊อกด้วย อ่ะ เดี๋ยวเอาไก่เหลือให้ป๊อกสิ อ่ะป๊อก อ่ะไก่เหลือง ของโปรดของน้องป๊อก
พักก่อนบอกให้เธอพักก่อน
มาเร็วมากินข้าวก่อนเร็ว น่าฟินมาก มาหลับเหรอคะ มาหลับเหรอจ๊ะ นั่งไม่ได้แล้วฝนตก ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตก หลบฝนกันอยู่ หนีฝน ขึ้นรถมาปุ๊บ <laughs> หมานอนเลย
หมาเหนื่อย
สภาพหมา ขึ้นรถแล้วมันง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ แต่หมาว่าเขานอนกันนะจ๊ะ